ฉันไปตัดผมมา พูดภาษาอังกฤษยังไงคะ I cut my hair ใช่ไหม ผิดค่ะ เพราะว่า I cut my hair หมายถึงว่าฉันตัดผมด้วยตัวเองก็คือจับกรรไกรฉับๆด้วยตัวเองเลย แต่ถ้าเราไปตัดมาที่ร้านนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า I will get my hair cut หรือ I will have my hair cut ก็แปลว่า ฉันจะไปตัดผมที่ร้าน หรือถ้าเราไปตัดมาแล้วเนี่ย เราอยากจะมาพูดให้คนอื่นฟัง เราก็สามารถพูดได้ว่า I got my hair cut หรือ I had my hair cut แปลว่าฉันได้ไปตัดผมมาแล้ว และข้อสังเกตนะคะคำว่า haircut ที่เขียนติดกัน หรือเขียนแยกกันให้ความหมายไม่เหมือนกันค่ะคำว่า haircut ที่เขียนแยกกันนั้น จะหมายความว่าตัดผมเฉยๆ ไม่เน้นทรง แต่ถ้า haircut ที่เขียนติดกัน จะหมายถึงทรงผมค่ะ ก็คือตัดผมเนี่ยเป็นทรงผมเลยสวยงาม สรุปนะคะ ฉันไปตัดผมมาภาษาอังกฤษพูดว่า I got my hair cut หรือ I had my hair cut แต่ถ้าเพื่อนๆตัดผมเองนะคะ จับกรรไกรฉับเองเลยเนี่ยก็พูดว่า I cut my hair อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ